สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมาสอนครับกับวิธีการอัดเสียงนะครับผ่านไมโครโฟนนะครับเข้ามือถือนะครับโดยผ่าน มิกเซอร์ behringer qx หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง usb นะครับและสิ่งที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้ครับคือการอัดผ่านโทรศัพท์มือถือล้วนๆนะครับถ้าเกิดเราต้องการนะครับให้เสียงเราดีขึ้นนะครับเราก็ต้องนะครับใช้ตัวช่วยนะครับการใช้ไมโครโฟนก็เป็นหนึ่งนะครับในวิธีการที่ทำให้คุณภาพเสียงดีขึ้นครับโอเคครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับใครจะใช้มิกเซอร์ตัวนี้นะครับเวลาคุณเชื่อมต่อนะครับอย่าเอาปลั๊กไปเสียบไฟบ้านโดยตรงเด็ดขาดต้องเสียบผ่านอะแดปเตอร์นะครับเพราะว่าแล้วต้องเป็นอะแดปเตอร์แบบมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ด้วยนะเพราะว่ามันจะช่วยกรองนะครับสัญญาณได้ดีนะครับเพราะว่ามิกเซอร์ Behringer ตัวนี้ค่อนข้างที่จะไวนะครับต่อคลื่นและสัญญาณรบกวนนะครับที่เป็นไฟฟ้าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดกันในตามตรงนะครับว่ากระแสไฟของประเทศไทยมันแรงแล้วมันก็จะมีแบบเสียงชีชีนะครับขยะแล้วมีเสียง noise อะไรมาเยอะดังนั้นเนี่ยมิกเซอร์ตัวนี้ในตัวของเขาอ่ะก็ยังกรองได้ไม่ดีเราพูดตรงเลยนะครับเพราะเป็นยังยังไม่ถึงเรื่องหลักหมื่นดังนั้นนะครับก็ต้องมีช่วยเขากรองนะครับแล้วเวลาอัดปุ๊บเนี่ยให้เสียงจี่มันจะไม่เข้านะครับเวลาที่เราอัดโอเคครับเมื่อเราเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูนะครับ ห้ามเอามิกเซอร์ไปวางแนบพื้นเด็ดขาดต้องยกมานิดนึงเพราะอะไรครับตัวนี้จ้าปุ่มระบายครับช่องระบายความร้อนมันออกข้างล่างนะครับอย่างเงี้ยตอนเนี้ยพี่อันเปิดมาใช้ประมาณสิบนาทีนะพี่อันเอามือปุ๊บเฮ้ยข้างล่างนี่อุ่นๆนะแล้วคุณคิดดูดิครับถ้าคุณเนี่ยไม่หงายขึ้นมาเงี้ยปุ๊บมิกเซอร์ร้อนนะจ๊ะแล้วมันจะทำให้มิกเซอร์นะครับที่คุณใช้เนี่ยมันอยู่กับคุณไม่ได้ในระยะยาวนะครับอันนี้คือหนึ่งในเหตุผลนะครับที่ทำให้มิกเซอร์เสียเร็วนั่นคือว่าคุณไม่ช่วยเขาระบายความร้อนอ่ะเขาจะระบายความร้อนอย่างนี้คุณเอาไปปิดๆนะครับกับเนี่ยพวกพื้นปุ๊บเนี่ยให้เขาก็ระบายความร้อนไม่ได้มันก็ทำให้เกิด การสั้นนะครับของอายุวงจรโอเคครับคราวนี้นะครับเราก็มาเริ่มต้นนะครับในการเชื่อมอย่างแรกนะครับเราก็สามารถใช้ได้ทั้งเป็นไมค์ dynamic และไมค์คอนเดนเซอร์นะครับซึ่งพี่อันใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะเพราะว่าตัวนี้นะครับมีไฟ phantom สี่สิบแปดโวลต์ในการเลี้ยงครับเมื่อเรา ได้สายมานะครับเสียบต่อสายแล้วก็จิ้มนะครับต่อไปที่มิกเซอร์เลยครับปุ๊บ อ่ะ คราวนี้นะครับในส่วนของที่เป็นไมค์ dynamic ครับมันจะ ไม่ต้องใช้ไฟแต่ถ้าเกิดเป็นไมค์คอนเดนเซอร์มันต้องใช้ไฟมันมีปุ่ม phantom สี่สิบแปดโวลต์ครับจิ้มไปครับ อ่ะคราวนี้นะครับไมค์คอนเดนเซอร์ของเรานะครับก็มีไฟเลี้ยงแล้วคราวนี้เสียงจากนี้เข้ามิกเซอร์แล้ว คราวนี้เราก็มาเช็คนะว่าเสียงเราเนี่ยเข้าไปแบบไหนนะครับโดยการเอาหูฟังนะครับมาใส่ที่หู และก็เอาไปเสียบช่องเสียบหูฟังแต่นะครับหูฟังธรรมดาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราต้องนะครับไปใส่ตัวแปลงนะครับที่เป็น หกจุดห้า นะครับแบบสองขีดนะครับมาตรงนี้ แล้วก็ไปเสียบนะครับที่ช่องเขียนว่า phone จิ้มเข้าไปจ้าเรียบร้อย อ่ะคราวนี้เอ้ยพี่ได้ยินเสียงที่มาอยู่อย่างนี้เนี่ยนะโอเคเฮ้ยคราวนี้เสียงที่อยู่นี้นะครับเข้าหูเราแล้วคราวนี้จากตรงนี้มันจะเข้าโทรศัพท์มือถือยังไงล่ะโอเคครับมันก็เข้าง่ายๆครับด้วยวิธีการนี้จ้ะ นะครับอุปกรณ์อยู่ไหน <laughs> โอเคอยู่ตรงนี้จ้ะคราวนี้นะครับเราก็นะครับไปใช้สายนะครับแบบ อาร์ ซี เอ มาครับผม ปึ๊บนะครับไปเอาสายแบบ อาร์ ซี เอ มา ตรงนี้นะครับก็คือสายแบบ อาร์ ซี เอ ซึ่งหัวนะครับ ตรงนี้ที่เราซื้อมาส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยสองขีดตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วคราวนี้ครับไอ้ตรงปลายเนี่ยจะต้องมีแบบสองขีดใหญ่ตรงนี้นะ นี่อย่างละกี่ขีดนะครับ ไปจิ้มตรงนะครับ ที่เขาเขียนว่า main out ข้างบน คุณเห็นนะครับ ข้างบนมีเขียนว่า main out จิ้มเข้าไป ตึ๊บตึ๊บ คราวนี้เราก็จะเอาสายนี้นะครับ ไปเสียบกับมือถือได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะตรงนี้ดูให้ดีๆนะครับ ตรงนี้มันเป็นแบบสองขีดนะครับ เราต้องแปลงสัญญาณก่อนจากสองขีดเป็นสามขีดนะครับ นี่ปึ๊บ นี่แปลงสัญญาณนะครับเป็นสามขีด ซึ่งคุณก็ไปซื้อสายอย่างนี้มานะครับ ซึ่งมันจะมีนะครับ ด้านข้างมันเขียนว่า เป็นรูปไมค์นะครับ ด้านข้างอีกหนึ่งก็เป็นหูฟัง คุณเสียบไว้ตรงนี้ครับแบบช่องไมค์แล้วคุณก็ เสียบไอ้ตรงนี้เข้ากับพอร์ตนะครับ ที่มันช่อง สามจุดห้า นะครับ แค่นี้นะครับ ก็สามารถบันทึกเสียงได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะลองตัวอย่างนะครับว่าเมื่อเสียบไปแล้วเสียงเป็นยังไงบ้างครับ โอเค เสียบจ้า โอเคครับทุกคน เสียงที่คุณได้ยินอยู่ตอนนี้ครับก็คือการบันทึกเสียงผ่านไมค์นะครับเข้าโทรศัพท์มือถือนะครับ โดยผ่านกับตัวนี้ครับกับ Mixer behringer นะครับ qx หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง usb เออชื่อมันยาวดีนะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้สามารถใช้ได้นะครับทั้งแบบไมค์ dynamic แล้วก็ไมค์คอนเดนเซอร์อ่ะอย่างเช่นพี่อันใช้ไมค์คอนเดนเซอร์นะครับเฮ้ยพี่อันก็สามารถนะครับกดปุ่มนะครับเป็น power สิบแปด สี่สิบแปดโวลต์นะครับจ่ายไฟให้ตัวนี้ได้แล้วก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครใช้นะครับ ก็คอนเดนเซอร์คุณอาจจะเพิ่มลูกเล่นนะครับ ก็แบบว่าอะไรอาจจะติด pop filter เข้ามาด้วยก็ได้นะครับ รวมถึงตัวนี้เฮ้ยมันก็จะมีปุ่มที่พี่อันชอบนะครับ เกี่ยวกับของ Behringer นั่นคือมีปุ่ม low cut ด้วยนะจ๊ะ ปึ๊บอ่าเป็นไงบ้างครับ เห็นไหมครับว่าพอพี่อัน ติด low cut ไปเฮ้ยเสียงมันมีการเปลี่ยนนะครับนั่นคือการตัดย่านที่มันออกเป็นเบสออกมาครับ ซึ่งมันจะทำให้เราใช้งานง่ายขึ้นนะครับ เวลาให้เราพูดนะครับ เพราะถ้าเกิดเราตัดย่านที่มันเบสออกไปเนี่ยเฮ้ยมันจะทำให้คนฟังนะครับได้ยินเสียงที่ชัดขึ้นนะครับผม เพราะว่ามันมีการตัดย่านเบสออกไปนะครับ เพราะตัวนี้มันมันก็จะเป็นรับได้เต็มที่ไงตั้งแต่ ยี่สิบจนถึง สองหมื่น นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดตัวนี้เกิด low cut ที่ เจ็ดสิบห้า มันก็ทำให้แบบเฮ้ยเสียงนะครับในย่านที่มันต่ำๆมากๆเนี่ยเฮ้ยมันก็แบบว่าถูกตัดให้คนเสียงชัดขึ้นครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับการสอนของคลิปคลิปนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้พี่ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ